สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ บ่ายสาม บ่ายสามโมงครับ
ไปสองบ่แม่นติ
สามแล้วเด้ อีกห้านาทีหกนาทีบ่ายสามกำลังกินข้าวมื้อนี้พ่อโจว่าสิมาครับ น่าจะมาประมาณจักบ่ายสี่โมงครับ สี่โมงห้าโมงว่าสิมากินข้าวอยู่บ้านนำ เพิ่นบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เตรียมเมนูไว้ท่าหลายอย่างอยู่ครับบ่ทันได้เฮ็ด เฮ็ดไว้โดนย้านบ่แซ่บ เตรียมเครื่องเตรียม อันนี้ไว้เรียบร้อยครับ พ่อนนท์ก็พักอยู่ใกล้ใกล้เดี๋ยวก็มาพร้อมกัน น่าจะมาพร้อมกัน นะรถผู้ใด
ส่งของอืม
รถส่งของแน่นอน คันนี้จำได้ แม่นอีหลี หยังมาส่งน้อโอ้ โด คือนอนสบายแท้โด ครับ พัสดุมาแล้ว จากไส มีชื่อบ่
คุณต้นวิมลชัย
โอ้บ่แม่นเพิ่นสั่งมาไว้นี่บ่เพิ่นสิมาเอาบ่
อืม
น้อแม่นแม่นแม่นของพระเอกต้น เพราะว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเล่นอยู่เบญจลักษ์ก็ต้องมาผ่านทางนี้ครับ เพิ่นน่าจะสั่งมาไว้นี่ล่ะ มื้ออื่นบ้านหนองงูเหลือม เบญจลักษ์
จักกิโลเป็นจะละบ่
เบญจลักษ์ก็ไกลกว่ามื้อนี้อยู่ มันก็บ่ไกลจากอันเที่ยวก่อนที่ไปเล่นเบญจลักษ์มื้อนั้นดอก หนองงูเหลือม อาจจะประมาณจักเจ็ดสิบโลนี่มั้ง ช่วงนี้ก็
อีกสองมื้อเก็บเสื้อผ้าลงกทม
อีกสองมื้อครับ เตรียมเข้ากรุงเทพ กรุงเทพและปริมณฑล มันจะมีโคราชนำบ่แม่นบ่ นำตารางมีหยัง สิบห้ามื้อครับ รอบนี้
ดุนแบบดุนเลยอะ
ครึ่งเดือนเลยครับ สิบห้ามื้อก็สองอาทิตย์ อากาศกำลังเริ่มหนาวครับ ลมแรง ลมอย่างแรงเลย หากินพร้อมพ่อโจนำเด้อ อย่ากินหลาย
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็มา ฮองท้องไปก่อน มื้อแลงครับพี่น้องก็บ้านหนองฮู อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเขตติดต่อรัตนบุรี โพธิ์ศรีสุวรรณครับ เลยอีเซไปหน่อยหนึ่งครับ เลยแยกอีเซไปหน่อยหนึ่ง เส้นทางจากศรีสะเกษไปอำเภอรัตนบุรีครับ อยู่ติดทางใหญ่เลยครับ มื้อแลง
ติดทางไหน
ติดทางใหญ่ เกือบถึงห้วยครับ เกือบข้ามห้วย พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ แวะมาชม มาให้กำลังใจกันได้ครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สอดแจ้งคาตาครับ
แสงสว่างอยู่ในตา เฮ้ยมันอยู่ไวพาเด้
มื้อนี้บ่ไกลดอก มื้อนี้ใกล้ที่สุดในรอบนี้ แล่นตรงอย่างเดียวเลย ทางดี สูบสากับบ่บกซ้ำครับ ได้ ได้พังก่อน
เออ
ว่าสิจับปลามื้อนี้ ถ้าได้บ่พังนี่บกแล้ว ได้พัง มื้ออื่น เดี๋ยวไปซื้อไดโวมาใหม่ เมื่อคืนนี้ปลาบื้นขึ้นมาหลายครับปลาดุก มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลย มื้อนี้ล่ะ
น้ำปานใดสิสูบ
อุ้ยปลาทองพุ่นๆมันขึ้นละแม่ลงแล้ว
ปานใดสิสูบบกจักเทื่อ
ได้พัง ซื้อได้ใหม่ก่อน ได้โหวพัง ได้ปลาดุกหลายเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ย ลมแฮงคักอีหลี บักโดมันเย็นมันสบายมันนอนหลับเลยเบิ่งบ่เกี่ยวเลย เกี่ยวเลยโดพานโด พานโด อ่าตีหางแล้ว พานโด นั่น พานโด เอามือมา พานโด เอามือมาเร็ว โด พานโด เอามือมา เอามือมาเร็ว โด หลับ โด หลับแล้ว ทองขาวกับแจ็คไปทางไหน ทองขาว อ้าว หายไปใส่นอกบัดนี้ ทองขาว ทองขาว
ดอ
พานโด
บักโด
พานโด พานโด โอ้ ลมเย็นดีครับ อ่าตื่นแล้ว เย็นสบายแล้วครับมื้อนี้ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจทางเพจครับ ทาง TikTok อะ อ้าว TikTok ชื่อหยังน้อยจำบ่ได้ <laughs> บ่ค่อยได้เล่นจักเทื่อครับ TikTok
ไอ้โนพิโรม
พ่อเอกพ่อน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว TikTok
ไออออ
พานโด แรงครับ มาหลายๆเด้อมื้อแลงบรรยากาศดีครับ หน้าหนาวนี่เหมาะสำหรับการเบิ่งหมอลำครับ หน้าหนาวดีที่สุด
โอ้ยหน้าหนาวหน้าหนาว
<laughs> แต่ว่าขาลาย
<laughs>
<laughs> ขาลายเลยช่วงนี้ พญานาคออก ฮอยพญานาคออกแล้ว
โอ้ยหนาวอยู่เด้นี่พ่อ
หนาวแล้ว หนาวลมก็บ่ปานใดดอก คันหนาวแบบน้ำหมอกนี่เย็นเจี๊ยบเลย หนาวน้ำหมอก ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เอกน้องคูระวังไว้เบา เอก
ไสบ่าวเอก
บ้านน้อง
ไสโอ้เพิ่นไปอันนั้นตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นได้หนูบ่นั่นเอามาเบิ่งบ่ล่ะโอ้บ่าวเอก
แม่นบ่น้อจะแม่นได้อีหลีหรือไปซื้อเอามาบุ
เย้ สูตรนี้เอกน้องครูระวังไว้บ่ล่ะไปบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปอยู่บ่แม่นไปซื้อมาบ่นี่เพิ่นบ่ยอมตัวนี้เพิ่นว่าบอกเพิ่นว่าหากินบ่หมานเพิ่นบ่ยอมเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นต้องพิสูจน์ให้เบิ่งก่อนนะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ